ตอนนี้คุณกำลังชมรายการเมืองไทย .com
เมืองไทย .com เมืองไทย .com เมืองไทย .com
รายการเมืองไทย .com อยู่ครับ
สนับสนุนรายการโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บางกอกโฮสต์ เว็บโฮสติ้งแอนด์ดีไซน์
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการเมืองไทย .com ครับทริปนี้ครับเป็นทริปพิเศษอีกหนึ่งทริปครับที่ทางททท.นะครับสำนักงานภาคตะวันออกครับได้จัดงานนี้เลยครับ สีสันตะวันออกครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกาะมันกลางครับเป็นอีกหนึ่งดินแดนสีสันตะวันออกที่สำคัญของจังหวัดระยองเลยทีเดียวครับที่นี่นะฮะพบกับธรรมชาติที่เรียกได้ว่าแบบดิบๆครับแล้วก็เงียบสงบเลยทีเดียวการเดินทางของเราในทริปนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ครับถนนเพชรบุรีครับจากนั้นเนี่ยเราก็มุ่งหน้าใช้เส้นทางถนนมอเตอร์เวย์ครับหรือว่าทางหลวงหมายเลข7นั่นเองครับผ่านมาจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็เข้ามาที่ระยองครับผมซึ่งที่หมายแรกนะครับที่เราไปนั่นก็คือบริเวณ ชุมชนบ้านป่าแสครับบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นทุ่งกงทองครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าหน้าตาทุ่งกงทองเป็นยังไง
พร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยพวกเรา
ที่ชุมชนบ้านป่าแสนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามีรถสำล้อพ่วงข้างนะครับในการนำเที่ยวที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเกิดความร่วมมือจากชุมชนครับในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เราใช้เวลานั่งรถสำล้อพ่วงข้างนะครับไม่นานนักเราก็ต้องเดินต่อด้วยเท้าครับไปบนทางเดินที่ทำมาจากไม้ครับทะลุลัดเลาะไปในป่าชายเลนที่เป็นต้นป่าโกงกางนะครับแล้วก็ในพื้นเลนนั้นนะฮะจะมีพวกบรรดาปูแสมครับแต่ว่าพระเอกของงานนี้ก็คือต้นโปรงทองครับซึ่งเป็นทุ่งลานกว้างเลยทีเดียว ความประทับใจของเราณบริเวณชุมชนบ้านประแสยังไม่หมดครับเราไปแวะดูพวกบรรดา ปูก้ามดาบครับซึ่งมีก้ามสีขาวๆครับแล้วก้ามใหญ่ๆหนึ่งข้างเขาจะคอยฟันกันครับเพื่อแย่งเพศเมียครับในการผสมพันธุ์ นอกจากนั้นฮะเราก็เดินเล่นครับบริเวณ ป่ากงกลางหรือป่าชายเลนนี่เองครับที่ถ้าเราจะรู้จักกันดีก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมงครับตอนนั้นเนี่ยที่เราไปถึงเราก็ได้เห็นบรรดาชาวประมงพื้นบ้านนะครับประมาณสัก 4-5 คนได้กำลังแกะปูออกจากตะข่ายที่เขาไปดักปูมาครับ
อันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นขลุ่นะฮะต้นขลุ่นะครับ ซึ่งมีคุณค่าทางสมุนไพร อันนี้ก็ จะรักษาโรคไตได้นะครับ ลดความดันลดเบาหวานนะครับผ่อนเส้นนะฮะคนที่เป็นโรคเส้นตึงนะฮะก็สามารถเอามาต้มในนะฮะข้างในก็จะมีสมุนไพรป่าชายเลนอีกมากมาย เดินเข้าไปข้างใน
รสชาติออกจะจืดๆครับแล้วก็แต่ว่ามันจะมีความหอมครับใบสดครับ แต่ว่าพอเราเดินไปสุดทางแล้วเนี่ยเราก็จะได้เจอกับ ประมงพื้นบ้านอีกเช่นกันแต่ว่ารอบนี้ครับเป็นการลงไปในเลนครับแล้วก็ไปหาบรรดาพวกหอยในทะเลครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยน้ำกำลังลงพอดีครับจากนั้นเราก็ไปแวะนมัสการครับเสด็จเตี่ยหรือว่ากรมหลวงชุมพรนั่นเอง ครับผมจากนั้นครับเราก็ไปดูเรือรบหลวงประแสครับซึ่งใช้รบในสมัยก่อนครับทีนี้เนี่ย ปกติแล้วเรือรบประแสนะครับที่ ไกด์ผู้นำทางเขาบอกว่า จะมีอยู่ทั้งหมด2ลำครับ แต่ว่าไปเกยตื้นอยู่ทางแถบอินโดอยู่ ก็เลยไปติดค้างอยู่ตรงนั้นแต่ด้วยความที่เราต้องป้องกันข้อมูลความลับนะครับในการรบเขาก็เลยทำลายเรือลำนั้นทิ้งครับแต่ว่าเรือหลวงลำที่ตั้งอยู่ปัจจุบันนี้ครับก็ได้อยู่ขึ้นมาบนฝั่งครับให้เราได้เยี่ยมชมเรือลำใหญ่มากครับซึ่งยาวเกือบ100 เมตรเลยทีเดียวครับเสร็จจาก บ้านประแสทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็นั่งเรือครับที่บ้านริมน้ำโฮมสเตย์ตรงชุมชนบ้านประแสนั่นแหละครับแล้วก็นั่งมาที่หมู่เกาะมันในครับ ครับผมระหว่างตอนที่เราเดินทางมาด้วยเรือนะครับแล้วก็ จะเห็นกับวิวต่างๆมากมายเลยครับตั้งแต่วิถีชีวิตชาวประมงนะครับแต่ว่าเขาเป็นลักษณะของประมงเรือเล็กครับ ครับผมจากเมื่อสักครู่นะครับที่เราอยู่บริเวณท่าเรือบ้านริมน้ำโฮมสเตย์ครับตอนนี้ออกมาได้ประมาณสัก เกือบ20 นาทีแล้วครับเราเห็นเกาะมันกลางเกาะมันในแล้วเกาะมันนอกครับแต่ว่าเขาเรียงจริงๆเนี่ยหมู่เกาะมันในครับก็จะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาหมู่เกาะมันครับซึ่งบริเวณที่เกาะมันในนะครับเขาจะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์เต่าทะเลครับโดยเฉพาะเต่าตะนุที่สำคัญนะครับพื้นที่เกาะส่วนหนึ่งของเกาะมันในนะครับได้รับการกันไว้อย่างดิบดีครับเพื่อให้เต่า ทะเลนะครับได้ขึ้นมาวางไข่ครับโดยพระราชสวนีของพระบรมราชินีนาถของเรานี่เองครับซึ่ง ประชาชนโดยทั่วไปแล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับทั้งกรมประมงเองก็ต่างกันพาช่วยอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลครับเพราะว่าเนื่องจากกลัวที่จะสูญพันธุ์ครับแต่ว่าสภาพด้านบนเกาะจะเป็นยังไงครับเรามองเห็นเกาะมันในอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเต่าทะเลที่นี่จะน่ารักขนาดไหนครับ
นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเกาะนะฮะเราจะเห็นลิงตัวแย้มากมายเลยอย่าตกใจนะครับ